รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 1.3% ต่อปีไปจนถึงสูงสุด 2.58% ต่อปีนะครับ หรือ 4.32% ต่อปี เดี๋ยวไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ออกแคมเปญประจำเดือนมิถุนายน 2568 กับเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.3% ต่อปีนะครับ และถ้าใครเปิดบัญชีในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้รับฟรีนะครับ Starbucks e-คูปองมูลค่า 200 บาทนะครับ และการฝากประจำนั้นนะครับ ข้อดีคือเงินฝากประจำปลอดภาษีดอกเบี้ยสูงนะครับ สูงสุดถึง 2.3% และเริ่มต้นฝากเพียงเดือนละ 500 บาทนะครับ แล้วก็มีบริการสะดวกอัตโนมัติกับการตั้งโอนเงินนะครับ โอนเงินฝากเข้าบัญชีผ่านกรุงศรีแอปนั่นเองนะครับ แคมเปญเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนและ 36 เดือนนะครับ รับ e-คูปองมูลค่า 200 บาทเลยทีเดียวนะครับ สร้างวินัยทางการออมเพื่อเป้าหมายในอนาคตพร้อมรับดอกเบี้ยสูงโดยไม่ต้องจ่ายภาษีนะครับ กับบัญชี ออมปลอดภาษีระยะเวลาการฝาก 24 เดือนหรือ 36 เดือนเลือกง่ายๆนะครับ รายละเอียดแคมเปญเงินฝากปลอดภาษี 24 เดือนและ 36 เดือนนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 2.3% ง่ายๆ 1 นะครับ ฝากเงินจำนวนเท่าใดก็ได้นะครับ โดยเปิดบัญชีนะครับ ฝากครั้งละเดือนละ 1 ครั้งระยะเวลาฝาก 24 เดือนและ 36 เดือนสำหรับบุคคลธรรมดา 2 เริ่มฝากเพียงเดือนละ 500 บาทนะครับ 3 นะในกรณีฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน ฝากได้สูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทนะครับ หรือสูงสุดไม่เกินนะครับสำหรับ 36 เดือนสูงสุดไม่เกิน 16,000 บาท อัตราดอกเบี้ยจะได้รับโดยไม่เสียภาษีนะครับ แล้วก็ต้องฝากจำนวนเท่ากันนะครับ ทุกเดือนเป็นระยะเวลาตามแคมเปญที่เราวางไว้อย่างเช่น เราเปิดแคมเปญ 24 เดือน เราก็ต้องฝากเท่ากันทุกเดือน จำนวน 24 เดือนนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายด้วยบริการตั้งโอนเงินล่วงหน้าผ่านกรุงศรีแอป หรือบริการโอนเงินระหว่างบัญชีเงินฝากทำให้คุณไม่พลาดนะครับ งวดของการฝากนะทำให้ ไม่เสียสิทธิ์นั่นเองนะครับ ไม่เสียสิทธิ์บางคนลืมไง บางคนต้องฝาก ทุกเดือนใช่ไหมแล้วลืมเดือนนี้ลืมนะครับ อาจจะทำให้คุณเสียสิทธิ์ได้ในอนาคตผ่อนผันการขาดฝากได้ไม่เกิน2งวดตลอดระยะเวลาการฝากสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินฝากประจำปลอดภาษี24เดือนอัตราดอกเบี้ย 2.3% เงินฝากประจำปลอดภาษี36เดือนอัตราดอกเบี้ย 2% นะครับโดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับปลอดภาษี24เดือนเท่ากับเงินฝากประจำ24เดือนบวกเพิ่มกับอีก 0.8 เงินฝากประจำ36เดือนนะครับเท่ากับเงินฝากประจำ36เดือนบวกเพิ่ม 0.5 นั่นเองนะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับออกแคมเปญประจำเดือนมิถุนายน 2568 กับบัญชีเงินฝากประจำกรุงศรี 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.3% ต่อปีนะครับถ้ากังวลความผันผวนเลือกเก็บเงินฝากแบบประจำมั่นใจกว่าเงินต้นไม่หายได้ดอกเบี้ยแน่นอนยิ่งฝากนานยิ่งได้ดอกเบี้ยสูงกับบัญชีเงินฝากประจำ 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.3% ต่อปีเงินต้นไม่หายเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 1,000 บาทเท่านั้น ความเสี่ยงต่ำนะครับการันตีผลตอบแทนเมื่อเปิดบัญชีเงินฝากประจำ 12 เดือนรับดอกเบี้ยสูงตามระยะเวลาในกรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับต้องถอนทั้งจำนวนของยอด ในการฝากนะครับเงินฝากที่มีระยะเวลาน้อยกว่า3เดือนจะไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากที่มีระยะเวลา3เดือนขึ้นไปแต่น้อยกว่า12เดือนนะครับจะจ่ายดอกเบี้ยตามเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ฝากเงินและจำนวนวันที่ฝากจริงรายละเอียดเงื่อนไขของการเปิดบัญชีเงินฝากประจำ 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.3% 1. จำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีขั้นต่ำ 1,000 บาท 2. นะครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยและโอนเงินดอกเบี้ยหลังหักภาษีณที่จ่ายเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวข้างต้น 3. เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งอย่างอื่นให้ถือว่าตกลงต่ออายุการฝากและมีอายุการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝากเดิมนะครับโดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝาก 4. กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนด 4.1 หากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่เกิน3เดือนนับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยและผู้ฝากจะได้รับเงินต้นหลังจากหักดอกเบี้ยรวมหักภาษีณที่จ่ายที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านี้ทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวได้จากกรมสรรพากร 4.2 นะครับหากเป็นการถอนเงินฝากที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่3เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยโดยคำนวณในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝาก ของยอดเงินฝากนั้นตามจำนวนวันที่ฝากจริงและผู้ฝากจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณข้างต้นหลังหักดอกเบี้ยรวมหักภาษีให้จ่ายที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้าทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายได้ที่กรมสรรพากร 4.3 เฉพาะเงินฝากของผู้ที่ไม่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยที่มีระยะเวลาการฝากขั้นต่ำ 6 เดือนขึ้นไปธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยหากมีการถอนเงินฝากก่อนระยะเวลา 6 เดือน 5 นะครับธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและวิธีการให้บริการโดยธนาคารจะแจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบภายใต้หลักเกณฑ์ประกาศหรือระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับออกแคมเปญประจำเดือน มิถุนายน 2568 กับเงินฝากประจำ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะครับฝาก USD หรือเงินฝากประจำเงินตราต่างประเทศนะครับรับดอกเบี้ยสูงอย่างต่อเนื่องสูงสุด 4.32% ต่อปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการสามารถเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับแคมเปญนะครับจุดเด่นของบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศที่ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับสูงสุดที่ 4.32% นะครับจุดเด่นคือเลือกเปิดบัญชีได้มากถึง 13 สกุลเงินนะครับได้แก่ USD GBP EUR JPY SGD นะครับ CHF AUD NZD HKD CAD และ CNY นะครับสำหรับสกุลเงิน MYR นะครับหรือ IDR ให้เฉพาะนะครับลูกค้านิติบุคคลเท่านั้นและรับฝากและถอนเฉพาะเงินตราต่างโอนเงินต่างประเทศเท่านั้นแล้วก็สะดวกนะครับสำหรับผู้มีรายรับเป็นเงินสกุลต่างประเทศเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีการใช้งานเงินตราต่างประเทศอยู่เสมอช่วยให้บริหารต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีจำนวนเงินขั้นต่ำในการฝากนะครับสามารถเปิดบัญชีศูนย์เหรียญได้นะครับไม่เก็บค่ารักษาบัญชีหมดกังวลเรื่องการโดนหักค่ารักษาบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับไม่มีเก็บขั้นต่ำ500 บาทได้รับดอกเบี้ยสูงกว่าอัตราเงินฝากที่เป็นเงินบาทนะครับแล้วป้องกันความเสี่ยงค่าเงินผันผวนเป็นเครื่องมือลดความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนและเปิดบัญชีด้วยระบบ Smart Open Account เลยครับการจ่ายดอกเบี้ยและการหักภาษีในจ่ายการจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์จ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้งเดือนมิถุนายนและธันวาคมของทุกปีเงินฝากต่างประเทศจ่ายตามเวลาที่ครบกำหนดการฝากตามอัตราดอกเบี้ยซึ่งกำหนดในวันที่ฝากนะครับข้อมูลเพิ่มเติมในกรณีถ้าถอนก่อนครบกำหนดจะถูกหัก 2% จากอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากกระแสรายวันไม่มีอัตราดอกเบี้ยนะครับข้อมูลเป็นไปตามที่ธนาคารได้มีการกำหนดเอาไว้นั่นเองการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับหักภาษีหน้าที่จ่าย 15% สำหรับบุคคลธรรมดานะครับเงินฝาก 15% สำหรับบุคคลธรรมดาเงินฝากออมทรัพย์ไม่ต้องเสียภาษีหากดอกเบี้ยไม่เกิน 20,000 บาทนะครับถ้าเกิดดอกเบี้ยไม่เกินก็ไม่ต้องเสียเนาะและหนักการฝากนะครับรายละเอียดนะครับสกุลเงินต่างประเทศค่าธรรมเนียมการฝาก 1% ของยอดเงินขั้นต่ำ500 บาทค่าธรรมเนียมการถอนสกุลเงิน USD 0.6% ของยอดเงิน สกุลอื่น 1% ของยอดเงินขั้นต่ำ 500 บาทนำเงินบาทซื้อเงินตราต่างประเทศนะครับฝากเข้าบัญชีในอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับต้องแสดง Work Permit นะครับและหนังสือรับรองรายได้ซื้อได้ไม่เกินรายได้ที่ได้รับค่าธรรมเนียมนั้นนะครับ 1. ไม่เก็บค่าธรรมเนียมการฝาก 2. ไม่เก็บค่าธรรมเนียมการถอนเพื่อแลกเป็นเงินบาทกรณีถอนเพื่อโอนออกไปต่างประเทศนะครับแต่ไม่เกินจำนวนที่นำฝากก็ไม่ต้องเสียครับนะโอนไปต่างประเทศนะครับอินเทอร์เน็ตโดยแจ้งนะครับแอดไว้เงินโอนต่างประเทศขาเข้าและขาออกทางอีเมลไม่คิดค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับนะนี่คือข้อดีนะครับความเสี่ยงก็มีนะความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนที่ขึ้นลงตามภาวะตลาดมันเป็นปกติเนาะนะครับต้องระมัดระวังหน่อยธนาคารใช้อัตรานะครับ T นะครับ T ทับ T นะครับในการคำนวณขายเงินตราต่างประเทศให้ลูกค้าเพื่อนำมาฝากเข้าบัญชีเงินฝาก FCD นะครับธนาคารก็ใช้อัตราเดียวกันนะครับ T ทับ T ในการรับแลกเงินตราต่างประเทศจากบัญชีเงินฝาก FCD ของลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ